มาดูสถานการณ์เรื่องของการค้าสลากนะครับเพราะว่าวันนี้เองผู้ค้าสลากนะครับโดยตัวแทนนั้นก็ไปยื่นหนังสือเรียกร้องนะครับถึงท่านนายกรัฐมนตรีขอให้ปลดล็อกอาชีพค้าสลาก
ตำบลเดียวกันเนี่ยหมู่สี่ยังไปขายหมู่ห้าไม่ได้เลย
ให้กลับมาขายได้ตามปกตินะครับหลังจากประสบปัญหาไม่สามารถเข้าไปขายในห้างสรรพสินค้าแล้วก็ตลาดได้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลำบากมากเพราะว่าขณะนี้เวลาสลากเราเนี่ย มีอายุแค่วันที่
เรื่องนี้นายสุทินจันทาประธานกลุ่มก้าวหน้าค้าสลากพร้อมด้วยตัวแทนผู้ค้าสลากครับเข้าไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลนะครับโดยนายสุพรอัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนรับเรื่องร้องเรียนครับนายสุทินกล่าวว่าหลังจากรัฐบาลมีคำสั่งเลื่อนออกสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้วสองครั้งทำให้ผู้ค้าสลากรายย่อยได้รับผลกระทบไม่สามารถจำหน่ายได้นะครับรายได้ลดต่ำลงเหลือร้อยละสิบหรือ
วันนี้มันมาวันที่ เวลาการจำหน่ายสลากของเราเนี่ยมันงวดลงทุกที
ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อวันจำใจต้องขายต่ำกว่าทุนนะครับเพื่อให้สลากที่รับมาขายได้ จะได้มีเงินเอามาใช้จ่ายหมุนเวียนโดยบางคนก็ต้องยอมขายในราคาใบละเจ็ดสิบบาทแม้รู้ว่าไม่ได้กำไรแต่ว่าเพื่อความอยู่รอดนะครับแล้วก็เพื่อให้สลากนั้นขายได้ทันก่อนการออกรางวัลดังนั้นจึงอยากให้รัฐบาลนะครับออกประกาศคำสั่งให้ชัดเจนสองฉบับหลังมีมาตรการผ่อนปรนนะครับก็คือให้สบคอนุญาตให้ผู้ค้านำสลากกลับไปขายได้ในห้างสรรพสินค้าปั๊มน้ำมันและก็ตลาดสดได้เช่นเดิมและอีกฉบับขอให้กระทรวงมหาดไทยออกหนังสืออนุญาตให้ผู้ค้าสลากเดินทางข้ามจังหวัดได้โดยไม่ถูกกักตัว สิบสี่ วันเพราะว่ามีบางพื้นที่ที่ไม่อนุญาตนะครับให้เดินทางข้ามพื้นที่ไปขายสลากได้จึงอยากให้นายกรัฐมนตรีเร่งพิจารณาเป็นวาระเร่งด่วนนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมแล้วที่จะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลฟังเสียงกันหน่อยครับ
มากอย่างที่เพชรบูรณ์เนี่ยแม้แต่ในตำบลเดียวกันเนี่ยหมู่สี่ยังไปขายหมู่ห้าไม่ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลำบากมากเพราะว่าขณะนี้เวลาสลากเราเนี่ยมีอายุแค่วันที่สิบหก นี่ตอนนี้มันมาวันที่ห้าแล้วเวลาการจำหน่ายสลากของเราเนี่ยมันงวดลงทุกทีพอถึงวันที่สิบหกแล้วเนี่ยบ่ายสามโมงเนี่ยสลากเรามีค่าเป็นศูนย์เลยทันทีเพราะฉะนั้นภาระพวกนี้มันจะตกอยู่กับคนพิการแล้วก็ผู้มีรายน้อยรายได้น้อยทั่วทั่วทั่วประเทศทั้งหมดเลยนะครับผม
สองงวดที่ที่ทบมาเนี่ยค่ะ ขายขาย
ขาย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 แย่มากครับ
ได้
ยอดลดลงเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวันนะครับ ปกติเราขายอยู่ห้างขนาดนี้ก็มาขายอยู่ตามริมถนนนะฮะ ตอนนี้วันหนึ่งขายได้ประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทต่อวันซึ่งมัน ไม่สามารถที่จะระบายสลากออกไปได้นะครับผม
นี่ก็เป็นเสียงความทุกข์ร้อนของทางกลุ่มผู้ค้าสลากนะครับทีนี้ทางด้านนายสุภสรอัฏฐาวงศ์ครับที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็รับปากว่าจะเร่งนำเรื่องนี้แจ้งให้นายกรัฐมนตรีรับทราบภายในวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นวาระเร่งด่วนอีกทั้งนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานสบคอยู่ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ครม.นะครับมีมติที่จะช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้บรรยากาศในแต่ละจังหวัดครับอย่างที่ขอนแก่นเองนะครับก็มีเกษตรกรทยอยเดินทางไปเปิดบัญชีกับธกส.เพื่อที่จะรอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากทางภาครัฐนะครับที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาถนนรื่นรมจังหวัดขอนแก่นนะครับมีประชาชนไปเข้าคิวรอเปิดบัญชีใหม่เพื่อขอรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลจำนวนมากหลังจากที่ครม.มีมติเห็นชอบอนุมัติมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม หกสาม รวม สาม เดือนตั้งเป้านะครับเกษตรกรทั่วประเทศ สิบ รายนายจิรวัฒน์โลหะครับผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่าช่วงนี้มีประชาชนครับเดินทางไปเปิดบัญชีใหม่วันละกว่า สองร้อย คน ซึ่งทางธนาคารก็ได้จัดระเบียบนะครับมีจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิใช้เจลล้างมือแล้วก็ขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยโดยได้ขออำนวยความสะดวกนะครับที่จะมีการจัดที่นั่งรอด้านนอกแล้วก็ทยอยเรียกคิวให้เข้าไปด้านในเพื่อลดความหนาแน่นภายในธนาคารนะครับโดยการเปิดบัญชีใหม่ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแนะนำครับให้ทำบัตร เอ ที เอ็ม ควบคู่ไปด้วยเพื่อความสะดวกในการเบิกถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกที่โดยธกส.ขอนแก่นนะครับขณะนี้มีลูกค้าซึ่งเป็นเกษตรกรจำนวนประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ครัวเรือนแล้วก็คาดว่าจะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลเกือบทั้งหมดครับ
ที่ ที่ลงทะเบียนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยาหรือได้ความช่วยเหลือเนี่ย ขอให้มาติดต่อที่ธกส.ก่อนนะครับโดย ให้มาติดต่อเพื่อจะเปิดบัญชีเงินฝากก็นะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ถ้ายังไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ขอแนะนำว่า ให้กรุณามาช่วยเปิดบัญชี และทำบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ เพื่อความสะดวกในการเบิกถอนเงินนะครับเพราะเกษตรกรที่เข้ามาที่ธกส.จำนวนมากเนี่ยถ้ามา มากๆนะครับก็จะเกิดการ แออัดนะครับแล้วก็จะเป็นการไม่สนองนโยบายของรัฐ
อันนี้เป็น ห้าพัน บาทของเกษตรกรทีนี้มาดู ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกันกันบ้างนะครับที่ธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับก็มีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาติดต่อกับธนาคารนะครับมีทั้งการกดเงินแล้วก็การนำสมุดบัญชีไปเบิกเงินเนื่องจากทราบว่าเงินเยียวยา ห้าพัน บาทรอบล่าสุดได้เข้าแล้วในเช้าวันนี้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มคนที่มาติดต่อขอรับบริการผูกบัญชีพร้อมเพย์ของธนาคารด้วยครับเนื่องจากในห้วงที่ผ่านมานั้นไม่ได้มีการผูกบัญชีเข้ากับพร้อมเพย์นะครับเมื่อจำนวนเงินเข้ามาในธนาคารก็ไม่ทราบว่าเงินจะเข้าจริงหรือไม่ทั้งนี้นะครับการเข้ามาติดต่อที่ธนาคารเจ้าหน้าที่ก็มีการจัดคิวเข้ารับบริการเพื่อลดความแออัดทั้งมีการตรวจวัดอุณหภูมิใช้เจลล้างมือก่อนเข้าไปติดต่อนะครับการเว้นระยะห่างครับเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการนะครับด้านความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุขครับ คุณผู้ชมครับที่ผ่านมานะครับอสมถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญครับในการที่เข้าไปช่วยตรวจคัดกรองนะครับกันแบบเชิงรุกในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศแต่ว่าวันนี้อสมวันอสมนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกก็กลับมีปัญหาขึ้นมาแล้วครับเมื่อก่อนหน้านี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าจะจ่ายเงินเบี้ยเลี้ยงให้สองร้อยสี่สิบบาทต่อวันแต่ทางกลุ่มอสมกลุ่มนี้ได้อ้างว่า ทางผู้ว่าเนี่ยเปลี่ยนกับคำนะครับบอกว่าจะให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเรื่องนี้นายคณาทิพย์นาทิพย์ครับประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมเขตเทศบาลนครพิษณุโลกครับก็นำทีมอสมกว่าหนึ่งร้อยคนเนี่ยไปรวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมจากภาพก็จะเห็นว่ามีการเว้นระยะห่างทางสังคมอยู่นะฮะซึ่งเรื่องนี้ครับนายคณาทิพย์ก็บอกว่าอสมเนี่ยเดือดร้อนครับทั้งค่าข้าวค่าน้ำมันแล้วก็ค่าแมสนะครับหน้ากากอนามัยก็ต้องเรียรายเงินซื้อกันเองด้วยซ้ำจึงอยากได้ความชัดเจนนะครับว่าทำไมหน่วยงานราชการที่แจ้งว่ามีเบี้ยเลี้ยงให้สองร้อยสี่สิบบาทกลับคำพูดนะครับอีกทั้งบอกว่าจะจ่ายให้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อวันต่อคนก็ไม่จ่ายให้อีกหรือว่าระเบียบจ่ายไม่ได้จริงๆต้องขอทราบความชัดเจนจากผู้ว่าราชการจังหวัดฟังเสียงประธานอสมดูครับ
ลงอสมลงไปนะครับ ไปเจอชาวบ้านใจดีก็ถือมีให้น้ำกิน บางคนเจอชาวบ้านอ่าไม่รู้เรื่อง ก็ด่าอสม อ่าผมต้องเอาตำรวจนะครับ ขอร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจไปช่วยออกมาจากบ้านก็มีนะครับ เพราะว่า อ่าเข้าไปแล้ว ชาวบ้านไม่รู้เรื่องมาทำไมเป็นอสมจริงไหมขอดูบัตร ขอดูบัตรเสร็จแล้ว อ่าก็แล้วทำร้ายทำร้ายเมียให้อสมดูอสมก็กลัวนะครับ กลัวก็ออกไม่ยอมให้บัตร ผมต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งให้ไปช่วยอสมออกมา นี่คือความจริงที่เราทำงานมาเราไม่ประสงค์ที่จะต้องการเงินที่ไปแล้วอสมได้เงินไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถามว่าเอาไปใช้หนี้เขาพอไหมไม่พอหรอกครับ ต้องไปแบ่งกันอีกอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสามคน ถ้าสามคนคนละสามสิบบาทไม่อ่าสาม สามสี่สิบสองอ่ะคนละสี่สิบบาทสี่สิบบาทวันละสี่สิบบาท ถามว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างหนึ่งค่าข้าวกล่องเท่าไหร่ น้ำขวดเท่าไหร่ค่าน้ำมันเท่าไหร่และที่
คือประเด็นที่ประธานอสมบอกเนี่ยนะครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจะต้องไปแบ่งต่อนี่ครับคุณผู้ชมก็คือหมายถึงว่าคืออสมแต่ละคนเนี่ยจะมีทีมงานเป็นของตัวเองครับในการลงพื้นที่ไปเนี่ยทางตัวอสมเองก็จะต้องเอาเงินตรงนี้ไปแบ่งให้กับทีมงานตัวเองอีกซึ่งตามกฎระเบียบเนี่ยจะจ่ายให้แค่คนที่เป็นอสมนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเรื่องของการจ่ายเบี้ยเลี้ยงตามมาตรการคัดกรองผู้ป่วยเชิงรุกนะครับโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามที่ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้แจ้งนะครับบอกว่าจะมีการเบิกจ่ายค่าตอบแทนและก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางสำหรับอสมที่ออกปฏิบัติงานคนละ ส องร้อยสี่สิบ บาท แต่ต่อมาครับได้แจ้งว่าไม่สามารถจ่ายได้ตามที่สั่งการเอาไว้ได้นะครับแล้วก็จะจ่ายให้เพียงคนละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจึงสร้างความไม่พอใจให้กับอสมครับโดยเฉพาะตำบลในเมืองเป็นอย่างมากเบื้องต้นครับผู้อำนวยการกลุ่มศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็เป็นตัวแทนออกมารับหนังสือเรียกร้องนะครับของทางกลุ่มอสมแล้วก็จะเร่งดำเนินการเรื่องของการจ่ายเงินค่าจ้างนะครับต่อวันให้ชัดเจนแล้วก็เบิกจ่ายค่าตอบแทนโดยด่วนกันต่อไปทีนี้ครับเราก็ได้เช็คกันไปต่อนะฮะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้มันถึงผู้รองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วคือท่านทางรองผู้ว่าเนี่ยนะครับก็ยืนยันนะครับว่าจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินนะครับในอัตราที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนื่องจากสองร้อยสี่สิบ บาทนั้นนะครับเป็นอัตราที่จะต้องจ่ายให้ในกรณีที่ทำงานเต็มวันณจุดนี้นะครับที่ไปเรียกร้องกันก็คือยืนยันว่าจะได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจะเร่งจ่ายเงินตรงนี้ให้อสมกลุ่มนี้ให้เร็วที่สุดนะครับอ่ะจบเรื่องของอสมทีนี้ครับมาดู นิวสิบแปด ของเรากันบ้างครับท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะเป็นสื่อกลางครับในการประสานความร่วมมือให้กับองค์กรมูลนิธิสถานพยาบาลนะครับที่ขาดแคลนต้องการการประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคทุนทรัพย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับแจ้งความต้องการของท่านเข้ามาได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code ฝากเรื่องเข้ามาครับหรือว่าจะ inbox ไปที่แฟนเพจ New ที วี สิบแปด ก็ได้วันนี้นะครับมีหน่วยงานที่ขอรับบริจาคก็คือโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตขอเชิญชวนร่วมบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ายาเวชภัณฑ์และก็กระบวนการที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยโอนเงินเข้าไปครับที่บัญชีกองทุนโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตธนาคารกรุงไทยสาขาภูเก็ตเลขที่บัญชี แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม ศูนย์ แปด นะครับ คุณผู้ชมสามารถไปดูรายนามผู้ขอรับบริจาคทั้งหมดรวมทั้งรายละเอียดที่อยู่เลขบัญชีเบอร์โทรศัพท์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท newtv ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะคลิกไปที่แฟนเพจ นิวทีวี สิบแปด ก็ได้นะครับ